สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาดูรถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ เราก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 854,000 บาทค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคารถจะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ด้านข้างขวัญนะคะก็จะเป็นตัวรถสีขาวนะคะ คันนี้ก็เป็นโมเดลปี 2021 แล้วนะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ปี 2021 ของเรานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ ช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากความพลิกคว่ำนะคะ และระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าเจ้าคัน XLT คันนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ขวัญก็แต่งเอาใจสายออฟโรดค่ะ โดยการใส่กันชนหน้าเหล็ก Hammer นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงสีแดง ด้านหน้านี่เลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ขวัญก็เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับรถ Raptor นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ 3 ดวงด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไฟเราก็จะ เต็มช่องกระจังหน้าเลยนะคะ ถัดมานะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ ขวัญก็อัปเกรดให้ค่ะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ และยังไม่พอค่ะ ขวัญก็ใส่ครอบไฟหน้าให้นะคะ สีดำด้านเพื่อให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ขวัญก็ใส่เป็น สกู๊ปหน้าฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ สกู๊ปหน้าตัวนี้ขวัญก็ทำสีให้ค่ะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ และในส่วนฝากระโปรงค่ะ ยังไม่พอขวัญก็เสริม ความสวยงามให้บนฝากระโปรงโดยการติดสติกเกอร์นะคะ ตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นคำว่า Raptor นะคะ เพื่อให้ฝากระโปรงด้านหน้าเราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของยางตรงนี้นะคะ ยางตัวนี้ขวัญก็ใส่ให้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT2 นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้ก็จะเป็น 265 60 นะคะ คันนี้ค่ะก็ดอกยางสวยงามแล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของแก้มข้างตรงนี้นะคะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบสีดำด้านให้นะคะ ถัดมาค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ครอบมือเปิดนั่นเองค่ะ ช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้รถของเราเป็นรอยนะคะ ในขณะที่เราเปิดรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นกันสาดข้างนะคะ และด้านบนนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นราวหลังคาสีดำด้านให้นะคะ เพื่อให้ ด้านบนหลังคาของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ลายสายฟ้านะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ชอบอยากปรับเปลี่ยนตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตะแกรงใส่ของด้านบนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสายแคมปิ้งห้ามพลาดนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อไฟท้ายให้นะคะ และในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นเบ้ามือเปิดฝากระโปรงให้มาพร้อมกับสติกเกอร์ ฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็กตัวนี้นะคะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นของ Outlander ค่ะ ตัวพิเศษนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงและห่วงลากเรือด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูรอบๆตัวรถกันไปแล้ว ขวัญคิดว่าต้องถูกอกถูกใจใครหลายๆคนบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของเจ้าตัว XLT คันนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อผ่านขวัญได้ค่ะ ที่เบอร์ 094-6599596 นะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ และชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ขวัญก็จัดให้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถผ่านขวัญได้ค่ะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของโควิดเลยค่ะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ